สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผม Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนั่นเองนะครับวันนี้อยู่กับรถอีกหนึ่งคันนั่นในรุ่นของ XLT สีดำนะราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับมีการตกแต่งยังไงบ้างนะเดี๋ยวก็พาดูแล้วก็ในเรื่องของสเปคของตัวรถนะครับว่าราคานี้ของ Ford Next Gen นะครับมันคุ้มค่าแบบไหนบ้างเดี๋ยวไปดูในเรื่องของขุมกำลังกันก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับของตัวรถในปีนี้ของตัว Next Generation นะครับ ที่ได้เนี่ย Ford เขาให้มาเลยก็คือได้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับเป็น สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะแบบนี้นะครับแรงม้าเยอะที่สุดในตลาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดเยอะที่สุดเช่นกันนะครับสี่ร้อยห้านิวตันเมตรแล้วก็เป็น flat torque ด้วยเริ่มที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบถึง สองพันสามร้อย รอบนั่นเองนะครับแล้วก็ยังเป็นแบรนด์เดียวที่ให้ณปัจจุบันที่เป็นพัดลมหน้าเครื่องแบบไฟฟ้าในรถกระบะนั่นเองนะครับแบบนี้นะจัดมาไม่มีพัดลมหน้าเครื่องแล้วเท่ากับเครื่องทำงานได้ดีขึ้นนะครับมันลื่นขึ้นไม่มีตัวหน่วงไม่มีสายไฮดรอลิกมาเกี่ยวโยงกับตัวรถนั่นเองตัวเครื่องยนต์รถนั่นเองนะครับก็ทำให้เครื่องตอบสนองดีขึ้นด้วยแบรนด์เดียวที่จัดให้เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับก็เท่ากับว่าการทำงานของตัวระบบหล่อเย็นใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่ควบคุมแบบนี้นะครับมีตัว thermo ในการจับอุณหภูมินะครับเราก็หมดกังวลในเรื่องของการหล่อเย็นหรือว่าขับระยะทางไกลๆนะครับโดยปกติรถกระบะที่ขับไกลๆเนี่ย สี่ร้อย ห้าร้อย โลก่อนดับเครื่องจะต้องมา warm down กันจะเห็นตามปั๊มกันเยอะนะครับพี่ๆน่าจะเห็นตามปั๊มเลยที่ไปจอดแล้วก็สตาร์ทเครื่องรถทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อเป็นการ warm down แต่ Next Gen ไม่ต้องไปถึงก็ดับเครื่องเลยครับลงล็อกรถจะไปทำอะไรไปกินข้าวแล้วแต่พี่ๆเลยนะครับสามารถทำได้ไม่ต้องมายืนเฝ้ารถให้มันเสียเวลานะครับเพราะว่ามีระบบจัดเป็นพัดลมไฟฟ้าให้แล้วมาดูตัวแบตเตอรี่กันนะครับ Ford นะคันนี้นะครับเป็นกระบะแต่ให้แบตเตอรี่นะครับเป็นชนิดของ เอ จี เอ็ม นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม นะยี่ห้อของ Fomoco แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม มันดียังไงนะครับมันเป็นแบตที่ท็อปที่สุดณปัจจุบันนะใส่ในรถยุโรปนะครับแบรนด์หรูๆแบรนด์พรีเมียมรถไฟฟ้าทั้งหมดจะใช้เป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ซึ่งมีการจ่ายไฟที่เสถียรจ่ายไฟที่นิ่งนะครับแล้วก็เรื่องของแผ่นซีลตัวกดต่างๆนะครับซีลได้ดีมากๆไม่ว่าแบตมันจะคว่ำมันจะกระเด็นตีลังกาแบบไหนนะครับน้ำกรดน้ำกลั่นต่างๆก็จะไม่ข้ามช่องไปหรือว่ากระเด็นออกมานอกตัวรถเลยนะครับซึ่งแบตตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับซึ่งเป็นตัวท็อปที่สุดใส่มาให้ในรถกระบะเลยเรียกว่า Ford จัดของเต็มมาให้ไม่มีห่วงไม่มีกักกันเลยนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่อ่ะ เรื่องของระบบน้ำหล่อเย็นต่างๆนะครับเขาก็จะจัดเซตไว้ให้แบบนี้นะครับเท่ากับว่าออกต่างจังหวัดนะเปิดฝากระโปรงเสร็จปุ๊บมองฝั่งซ้ายฝั่งเดียวจบเลยนะครับดูน้ำหล่อเย็นนะครับมีจุดสังเกตชัดเจนตัวเรื่องของน้ำมันเบรกนะครับมีจุดสังเกตชัดเจนเช่นกันนะครับก็สามารถมองได้แล้วก็สังเกตได้ง่ายนั่นเองนะครับผู้หญิงก็สามารถที่จะดูแล เรื่องของระบบของน้ำหล่อเย็นเบื้องต้นได้นะครับแล้วก็ที่ตัวนี้นะที่เปิดเติมน้ำปั่นน้ำฝนอันนี้ก็ชอบนะครับนี่มันย้ายมาอยู่ตรงนี้นะปกติอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเทลำบากอันนี้เขายื่นมาแบบนี้เลยนะครับก็เอาขวดน้ำเทลงไปง่ายๆแบบนี้ไม่หกเลอะเทอะนะครับเติมสะดวกมากขึ้นแล้วเติมตอนไหนก็ได้นะครับเติมได้ตลอดเวลานะในเรื่องของตัวน้ำปัดน้ำฝนนั่นเองอันนี้ก็ใช้คู่กับเกียร์ อ่าออโต้หก speed นะครับเข้าเซตกันหมดเลยนะเครื่องยนต์ตัวใหม่ให้เทอร์โบต่างๆพัดลมไฟฟ้าแบตตัวท็อปเรียกว่าจัดของเต็มไปให้นะครับเป็นแบรนด์ที่ไม่ห่วงสเปคไม่กักสเปคมากในเรื่องของตัว Next Generation นะครับนี่ตัวห้องเครื่องของเขาในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ครับ โอเคต่อกันด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวนี้ก็เปลี่ยนกระจังให้ลูกค้านะครับส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับ Raptor วี หก ตัวหนังสือ Ford ตัวสีเนี่ยตัวนี้เลือกได้นะจะเป็นสีดำสีอะไรก็แล้วแต่บอกได้นะครับตัดขอบได้หมดตัวนี้ใช้เป็นดำตัดขอบสีแดงนะครับใส่ไฟสิวสามจุดเข้าไปนะครับแบบนี้ตัวรถสีดำตัดสีแดงยังไงก็สวยนะครับเรียกว่ามันแต่งง่ายนะครับแล้วก็ดูดุดูเท่นะต้องใส่ตัวครอบไฟหน้าไปด้วยนะครับเปลี่ยนกระจังแล้วเนี่ยเพื่อที่จะเซตของเขานะครับตัวคิ้วตัวตาต่างๆตัวปากมันจะได้ดูเป็นเซตเดียวกันนะครับแล้วก็มองได้สวยงามมากขึ้นในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที ด้านล่างนะครับก็จะมีเรื่องของห่วงห่วงลากจูงจากโรงงานนะตัวนี้มาให้นะครับห่วงลากจูงด้านหน้าหนึ่งจุดนะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าลากจูงได้สูงสุด สามจุดห้า ตันที่เขาต้องใช้ตัวจุดลากเนี่ยมาอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับของผู้โดยสารตอนหน้าพอนึกตามนะเวลาเราลากตัวรถนะครับเราต้องพยายามให้รถที่เราลากเนี่ยมันชิดฝั่งถนนมากสุดนะครับงั้นตัวจุดลากต้องอยู่ฝั่งนี้เพื่อให้รถลากเนี่ยสามารถจูงรถที่ชิดไหลทางฝั่งซ้ายได้มากที่สุดนั่นเองนะครับเรียกว่าแม้จะจุดลากจูงฟอร์ดก็ใส่ใจให้นะครับว่าต้องอยู่จุดไหนนะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าทุกคนเลยนะครับที่การใช้งานนะ มาด้านข้างกันนะครับด้านข้างเนี่ย มันมีคิ้วล้อหลายแบบนะครับเดิมๆไม่มีตัวนี้ใช้เป็นที่ฮิตๆเลยก็คือสีดำหมุดเงินแบบนี้นะครับเพราะว่าพอเวลาเราติดตั้งเข้าไปเนี่ยตัวรถมันจะดูโหดมากขึ้นนะครับมีหมุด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 แบบนี้นะครับรถก็ดูโหดมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของตัวล้อ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับใช้เป็นลายมาเวลนะแบบดำเงานะครับแล้วก็ตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้นะครับเรียกว่าเข้ากันมากๆขนาด ยี่สิบ นิ้วนะติดตั้งไปล้อเดิมมา สิบเจ็ด เนี่ยก็ใส่เป็น ยี่สิบ ไปแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ยางเป็น oversize ของโอตานินะครับเป็นยาง all terrain นะครับเบอร์ของตัวยาง oversize ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ วิธีอ่านยาง oversize นะครับอันนี้ก็ แนะนำแล้วกันนะครับบางท่านอาจรู้นะลูกค้าบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับสามสิบสาม ก็คือนับตั้งแต่จุดต่ำสุดนะครับตรงนี้มาถึงจุดสูงสุดตรงนี้นะครับรัศมีก็คือ สามสิบสาม นิ้วนั่นเอง สิบสองจุดห้า ก็จะเป็นหน้ายางแทนนะครับหน้ายางขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วก็ตีไปสักฟุตหนึ่งเนาะไม้บรรทัดหนึ่งกับอีกหนึ่งอีกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับที่สัมผัสกับตัว พื้นถนนนะครับนี่คือยาง oversize ที่ใส่ไปแบบนี้ก็จะเข้าเซตกับตัวยกสองนิ้วซุ้มล้อก็จะดูสวยแล้วก็ดูเท่แบบนี้เลยนะครับซึ่งยางและแม็กต่างๆก็คัดเลือกมาให้ลูกค้านะครับอย่างดีแล้วแล้วก็การยกแบบนี้เรื่องของลูกหมากก็ต้องมีการเปลี่ยนนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนลูกหมากมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องพาดูเลย ลูกหมากก็ใช้เป็นลูกหมากแบบสั้นแบบนี้นะครับเพื่อการการกระแทกของช่วงล่างที่มีการปรับปรับเปลี่ยนใหม่นั่นเองนะครับถ้าใช้ลูกหมากเดิมเนี่ยลูกหมากมันจะหักได้นะเวลาเรายกแบบนี้นะครับต้องเปลี่ยนแบบนี้ก็ครบเซตพอดีมาจุดต่อไปนะครับด้านข้างลายสติกเกอร์นะตัวนี้ติดตั้งมามีให้เลือกหลายแบบเลยหกสิบแบบจะเอาแบบที่ลูกค้าออกแบบมาก็ได้ส่งแบบมามี draft ให้ดูนะครับใส่ไปแบบนี้ตรงหนังสือ Ranger สีแดงติดตัวราวหลังคาเพิ่มนะครับคิ้วกันสาดเพิ่มแล้วก็ตัวรองเบ้ามือเปิดนะครับติดตั้งเพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัวท้ายของตัวรถ ตัวนี้ก็ติดตั้งตัว roll bar ของ Hamer นะครับตัว Night Fury นั่นเองนะครับตัวนี้ก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะในตัว roll bar นะครับแล้วก็ตัวอักษรด้านข้างเนี่ยเวลาเปิดไฟตอนกลางคืนนะครับตัวอักษรก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะของ Hamer เขาเรียกว่าสมราคาแล้วกันนะครับลูกเล่นมีให้แล้วคุณภาพก็ดีมากๆไฟท้ายของตัวรถใช้เป็นข้อไฟท้ายนะครับเพื่อรับกับตัวกาบฝาท้ายที่ติดตั้งเพิ่มมา Ford ดำตัดแดงเว้าโลโก้แบบนี้ตัวหนังสือ Ranger นะครับสีแดงแบบ สาม ดี ทำให้ท้ายคันนี้นะครับดูโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามมากๆกันชนท้ายเป็นสีดำอยู่แล้วมาจากโรงงานนะครับพื้นผิวต่างๆเป็นแบบกันลื่นเซาะร่องนะดีไซน์ใหม่ของตัวรถในรุ่น Next Gen นะครับแล้วก็ที่เด็ดที่แบรนด์อื่นนะสู้ไม่ได้แน่นอนคือการขึ้นกระบะจากด้านข้างนะครับในรุ่น XLT มีให้ตัวนี้นะครับขึ้นจากด้านข้างได้ก็เท่ากับว่าเราขึ้นรถเราไม่ต้องไปเหยียบล้อปีนล้อแล้วนะครับเสี่ยงลื่นเสี่ยงตกนะขึ้นตัวนี้นะครับเหยียบง่ายๆติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานอ่ะตัวนี้นะครับรุ่น XLT นะครับ การตกแต่งภายนอกทั้งหมดดูภายในกันนิดนึงนะครับไม่นานมากภายในของรุ่น XLT ด้านหลังเนี่ยก็ได้แอร์หลังแล้วนะครับได้แอร์หลังแล้วสองจุดนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาตัวเบาะผ้านะครับของตัวรถ XLT เนี่ยเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะมันไม่ซับน้ำนั่นเองนะครับนั่งไปนานๆมีอะไรหกก็เช็ดออกได้มันไม่ขึ้นด่างขึ้นดวงนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือด้านหลังสั้นๆมาด้านหน้ากันนะครับเริ่มที่แผงประตูนะครับวัสดุทั้งหมดเลยนะครับที่ใช้ในรุ่น XLT เนี่ยเป็น soft touch นะครับจับไปนี่คือนิ่มมือทั้งหมดตรงนี้ได้เป็นหนังด้วยนะครับเดินด้วยด้ายสีเทาระบบกระจกทั้งหมดปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลยปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับระบบล็อกประตูต่างๆก็ลิงก์ไปถึงฝาถังน้ำมันนะครับจะเปิดถังน้ำมันก็กดปลดล็อกประตูแค่นี้เข้าปั๊มนะครับไม่ต้องมาหาจุดอื่นให้มันวุ่นวายระบบไฟหน้านะครับก็เป็นเปิดปิดออโต้อัตโนมัติตรงนี้นะครับทุกครั้งที่สตาร์ทรถก็จะขึ้นตรงนี้ให้นะครับสตาร์ทปุ๊บออโต้ทันทีหมดกังวลในเรื่องของการลืมเปิดไฟไปได้เลยนะครับรุ่นนี้ช่วยได้ มีการปรับระดับไฟสูงต่ำนะครับไฟหน้าได้อีกสี่ระดับนะศูนย์ สอง สาม สี่นะครับเรียกว่าหาจุดที่ลูกค้ามองได้ชัดเจนที่สุดได้ด้วยนะครับผมพวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้า ตัวนี้นะครับ พวงมาลัย power ไฟฟ้าเป็นกระบะนะฮะแบรนด์เดียวเลยที่ให้นะครับตัวนี้นะครับ power ไฟฟ้าดียังไงนะครับบังคับง่ายนะความเร็วต่ำบังคับง่ายความเร็วสูงมีความเสถียรมั่นคงมีระบบในเรื่องของการแก้นะครับองศาของตัวล้อนะครับเวลามันมีลมมาปะทะนะครับรถมันจะเอียงไปเนี่ยตัวนี้มันไม่ต้องนะครับมันแก้ให้ออโต้เลยแล้วก็มีระบบการสะเทือนนะเวลาตกหลุมต่างๆนะครับมันจะไม่สะท้านเข้าพวงมาลัยทำให้รถมันไม่สะบัดนั่นเองนะครับในพวงมาลัยไฟฟ้าที่ Ford จัดให้เรียกว่าเป็นแบรนด์เดียวที่ใส่ให้ในทุกรุ่นเลยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้มาดูหน้าจอกันนะครับเป็นจอสีแบบนี้เลยนะครับ ที เอฟ ที นะขนาดแปดนิ้วเป็นจอสีนะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะครับดูแลได้อ่าอ่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับบอกในเรื่องของเกณฑ์น้ำมันต่างๆการวัดค่าต่างๆเนี่ยก็ปรับผ่านพวงมาลัยเป็นมัลติฟังชันได้แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับมี Cruise Control มาให้ด้วยตัวนี้นะครับราคานี้ได้ Cruise Control แล้วนะในกระบะนะครับหน้าจอนี่ อย่างสวยนะครับเรียกว่าเหมือนรถพรีเมียมเหมือนรถหรูเลยจออย่างใหญ่นะครับสิบนิ้วที่ทีเด็ดก็คือรองรับ wireless ในเรื่องของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยไม่ต้องต่อสายนะลิงก์มือถือขึ้นไปที่จอได้เลยหน้าจอเป็นทัชสกรีนแบบ Capacitive ก็คือการตอบสนองเหมือนเราเล่นแท็บเล็ตเลยนะครับเหมือน iPad นะจิ้มแล้วแตะแล้วมาแตะแล้วมาต่างๆนะครับมีแอป Ford Pass รองรับเช็ครถสถานะรถต่างๆได้ด้วยนะจุดชาร์จในรุ่นนี้นะครับกระบะนะพี่ได้ที่ชาร์จนะครับที่เป็นตัว wireless charge นะครับมือถือที่รองรับนะวงเล็บว่ามือถือที่รองรับก็วางตรงนี้แล้วก็ชาร์จไฟเลยไม่รองรับก็ไม่ต้องกลัวครับมี Type C Type A ให้เท่ากับชาร์จได้ทุกอุปกรณ์แน่นอนแล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่นะครับเรียกว่าจัดให้ในแบรนด์เดียวที่มีให้โหมดการขับขี่ให้สี่โหมดโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงนะครับโหมดถนนลื่นมีโหมดให้ใช้งานให้เหมาะสมกับการขับขี่เพื่อความปลอดภัยและการตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ดีเยี่ยมมากขึ้นครับหัวเกียร์นะครับมีระบบบวกลบให้นะเล่นตัวแมนนวลได้นะครับ ขึ้นเขาลงเขานะปลอดภัยนะครับป้องกันการเบรกแตกได้มีให้เรียบร้อยนะครับเรียกว่าไปได้ทุกที่ทั่วไทยยกเว้นไปลุยหินลุยโคลนนะไอ้นั้นต้องซื้อสี่คูณสี่นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับกับอีกหนึ่งคันคันนี้ Airbag ยังได้อีกหกลูกด้วยกันนะครับจัดให้เต็มๆนะครับ Ford ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับจะแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนอยากออกรถอาชีพนะครับสายขาวสายเทามีวิธีออกรถขอให้คุยกันนะครับอยากออกรถกับก๊อฟตะวันโทรมาเลยครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับดูแลลูกค้าให้ได้ทั่วประเทศก่อนจบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องของก๊อฟด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับพี่สวัสดีครับ